สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป หนึ่งทับสามที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ครูเสานะคะครูเสาวรักษ์ณพัทลุงเป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นป หนึ่งทับสามไงคะนะคะก่อนอื่นนั้นครูเสาขอแสดงความยินดีต้อนรับกับเด็กๆทุกๆคนเลย เข้าสู่อ้อมอกชั้นปีแรกของการเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ครูเสาสอนในรายวิชาภาษาไทย พร้อมยินดีต้อนรับให้คำปรึกษาต่างๆกับเด็กๆในห้องเราทุกคนเลย เท่านี้ยังไม่พอนะคะครูเสามีเรื่องจะบอกหนึ่งเรื่องคือว่าห้องเรานั้นมีเพื่อนเข้าเรียนใหม่ๆอีกหลายคน อยากรู้ใช่ไหมคะว่ามีใครบ้าง แต่ถ้าอยากรู้ต้องทำภารกิจครูเสาหนึ่งอย่าง คือว่าให้นักเรียนหนึ่งทับสามทุกๆคนนั้นแนะนำตนเองชื่อจริงนามสกุลและชื่อเล่นพร้อมทั้งบอกวิชาที่ชอบ และงานอดิเรกที่นักเรียนชอบทำในยามว่างนะคะเด็กๆในเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้ส่งคลิปวิดีโอนั้นส่งมายังกลุ่มไลน์ห้องเรียนของเราได้เลยนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่เก้ากรกฎาคมนะคะเด็กๆนะคะ แล้วเราจะทำไมคะได้รู้จักเพื่อนใหม่ของเราทั้งหมดทั้งห้องเรียนเลยนะคะทำมากันนะคะ